ปอร้องไห้เฉยเลยทุกคน คือแบบไทนี่เหมือนเพื่อนปอคนนึงตั้งแต่แรกอะแล้วคือแบบวันหนึ่งคือเขาจะไปอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็ปอจะมาเล่น จี ที เอ Fivem ต่อนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยที่ปอไม่ค่อยลงคลิป จี ที เอ เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะทุกคนค่ะ แก๊งปอเนี่ยกำลังมี story อยู่นะคะ แล้วก็ส่วนคุณไทนี่ก็กำลังมี story อยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยห่างกันไปนะคะ แล้วก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็เลยพักรบนะคะ มาเพื่อเคลียร์กันนะคะว่าเราทั้งสองคนนั้นจะไปต่อหรือว่าจะหยุดนะคะ ก็ต้องมารอฟังกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะไทนี่เนี่ยเขาก็มีแฟนแล้วนะคะ ก็คือช่วงที่เราห่างกันไปเนี่ยไทนี่ก็มีคนคุย ส่วนปอก็มีคนคุยเนาะ ซึ่งพอมันมีช่องโหว่มาใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราเนี่ยต่างคนต่างมีคนคุยใหม่ แต่ว่าเราทั้งสองคนก็ไม่สามารถห่างกันได้แล้วก็ขาดกันได้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยปอก็เลยนัดคุณไทนี่นะคะ มาเพื่อเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาอยู่นะคะ ในเมื่อถ้าต่างคนต่างมีคนคุยใหม่แล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ปออยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ให้มองว่ามันคือบทบาทในการเล่นเกม จี ที เอ Fivem นะคะ
คือ
เฮ้ย เธอ เธอพูดมาได้เลยเว้ย เธอไม่ต้องกลัวเขาแบบจะเสียใจหรือว่าเขาจะรู้สึกแย่เว้ย เพราะว่าที่ผ่านมามันเขาก็ผิดเองที่เขาแบบห่างกับเธอไปอ่ะ พอเขาแบบมี story เขาก็ไม่ค่อยได้โทรหาเธอ ไม่ค่อยได้ตอบแชทเธอด้วยอ่ะ มันก็แบบหลายๆอย่างอ่ะ เธอเลยมีคนใหม่
ไม่เว้ยผิดเหมือนกันที่ยังไม่จบกับเธอเลยอะแต่ว่าไปเริ่มกับคนใหม่
เธอได้คำตอบหรือยัง
มันก็มีอยู่ในใจนั่นแหละ
เธอพูดได้เลย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่ามันยังไม่แน่ใจตัวเองไง
อ๋อ ที่ผ่านมาเธอมันดีมากเลยนะเว้ย ตั้งแต่ที่เขาเข้ามาเล่นวันแรกจนถึงวันเนี้ย
ใช่มันดีดีมากๆเลยอะ
อืม มันดีแบบเขาก็มีความสุขกับเธอมากๆอะ happy กับเธอทุกอย่าง เข้าสู่ในช่วงดราม่านะคะ <laughs> รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าเหมือนแบบ
คือแบบว่ามันยังอยากมีเธออยู่นะแต่ว่า
อุ๊ย
มันรู้สึกผิดอะที่ต้องมีคนหนึ่ง
อือฮึ เขาเข้าใจ ไม่ต้องคิดมากนะรู้เปล่า เธอตอบได้เลยเว้ย เขาไม่ได้แบบ ไม่ได้โกรธอะไรเลย
แล้ว ถ้าเกิดว่าเกิดพอขึ้นมาเธอจะอยู่ที่นี่ต่อหรือเปล่า
<coughs> อยู่ต่อสิ
อยู่เล่นกับแก๊งอะเหรอ
ใช่ ถึงเราไม่ได้เป็นแฟนกัน เราก็เป็นเพื่อนกันได้เว้ย
ก็หวังไว้อย่างนั้นนะ
เจ็บที่ยังรู้สึก <laughs>
พอได้มาคุยกันแบบนี้ก็นึกถึงวันเก่าๆเนาะคุณเชอรี่
คุณไทนี่ ทุกคนปอร้องไห้อ่ะ
เอาตรงๆเลยตัดสินใจไม่ได้
ปอร้องไห้เฉยเลยทุกคน คือแบบไทนี่เหมือนเพื่อนปอคนนึงตั้งแต่แรกอ่ะ แล้วคือแบบวันหนึ่งคือเขาจะไปอ่ะ ปอก็แอบแบบว่าทำใจไม่ค่อยได้นะคะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีคนนึงของปอเลยอ่ะ
ได้ยินไหม
ร้องไห้ปอร้องไห้ทุกคนร้องไห้เฉยเลย เหมือนเราสูญเสียเพื่อนคนหนึ่งไปอ่ะ
ได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยินได้ยินครับ คือว่าตอนนี้เนี่ยคุณไทนี่เขามีแฟนแล้วค่ะ แล้วคือเขากับปออ่ะก็คือต้องจบความสัมพันธ์กันนะคะ เพราะว่า
ถ้าเรายังต่ออยู่อะเราจะอยู่ด้วยกันในความรู้สึกแบบไหนอะ
ก็คงเป็นได้แค่เพื่อนอะ
เป็นเพื่อนกัน
อืม เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็รู้ว่าเธอก็คงแบบกลัวคนนั้นรู้สึกผิดอยู่ดีถูกปะ
ถูกต้อง
ใช่ เขาก็เหมือนกัน เขาก็ไม่อยากให้ใครต้องแบบว่ามาแบบรู้สึกแย่กับเราเหมือนกัน
ถ้างั้นคือเราก็ต่อจากนี้เราก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
<coughs> ใช่
A few minutes later.
สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะว่าจะต่อหรือว่าจะหยุดนะคะทุกคน เขาเขาขอเวลาจากเธอแค่ชั่วโมงเดียว
เธอจะไปไหน
<coughs> ก็ไปไปทำหมีกันทำน้ำทำเหมือง คือใช้เวลาอยู่กับเธออะเขาขอแค่ชั่วโมงเดียวพอ แล้วเธอเข้าไปช่วยเพื่อนตี
อย่างนั้นมาดูฝืนๆนะเธอ
เธอฟื้นเหรอ
ไม่ฝืนอะแต่ว่าก็ไม่ทำไมแต่ว่าอยู่ๆจะให้พาไปฟาร์มเนี่ยเหรอ
<coughs> ไม่ได้ไฮฟาร์มแต่หมายความว่าไปทำอะไรที่เราเคยทำด้วยกันอะ
นี่เธอจะดึงดราม่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ดราม่า
ดึงนะ คิดถึงวันแรกๆที่เจอกันเนาะ
ใช่แรกๆมันดีมากๆเลยอะ
ปะจะไปไหนอะ
ไปผับกันเธอเหนื่อยไหม
เหนื่อยเรื่อง
ที่ตีอะ
ก็ส่วนหนึ่ง
ถึงแล้วทุกคน มากินเหล้าที่ผับกัน โอ้โห เพลงโคตรมันบอกเลยนะคะ ไปฮะก็เราจะมาระลึกถึงวันเก่าๆกันนะคะ เรากลับเข้าสู่วันเก่าๆกันแล้วนะคะ นี่เลย นี่ มีคนขอเชอรี่กับไทนี่แบบเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวปอจะมาจัดให้เลยนะครับ กอดกัน กอดกันนะคะ กอดกัน รู้สึกว่าจะมีคนคิดถึงคุณไทนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปอจะมาซื้อหม้อนะคะ เพื่อต้มท่อมเนาะ นี่ไง โอ้โห สองพันเลยเหรอ ไม่เป็นไร กดตังแป๊บนะครับผม คือว่า on top เนี่ยเขามีเอ่มอาชีพใหม่มาค่ะ มันคืออาชีพต้มท่อมนะคะ ถ้าทางมันจะได้เงินเยอะด้วยค่ะ แต่ว่ามันใช้เวลาถึงสองชั่วโมงเลยนะคะทุกคน มันก็จะนานหน่อยเนาะ เฮ้ย ติดโอ้ย โอ้ย โอ้ย ออกไม่ได้ ไป ต้มท่อมกันครับ ก็เดี๋ยวปอจะให้คุณไทนี่นะคะ พาปอไปต้มท่อมเนาะ เพราะว่าปอยังไม่เคยต้มเลยค่ะ
ไปต้มท่อมนึกไงเนี่ยหึ
ก็อยากลองอ่ะ เรามาย้อนวันวานกับคุณไทนี่กันดีกว่านะคะ เพราะว่าห่างหายกันไปนานมากๆเลยเนาะ ไม่ได้มาหาเขาเลยนะคะ
เมืองบนนู่นเลยนะที่ต้มท่อมอ่ะ
ได้ครับ ได้เขาไปได้หมดอ่ะ
ว่างเหรอช่วงเนี้ย
จริงๆก็ว่างแหละ เธอ
หึ
เธอจอดก่อนได้ไหม
ว่าไง
เฮ้ยจอดตรงนู้นนะเธอ ตรงนู้นนะตรงตรงแท้งเห็นปะ แท้งขวามืออะ
จะทำอะไรอ่ะ
จอดก่อนได้ไหม จอดจอดจอด
อ่ะฮะ
เธอก็ลงมา <laughs> เฮ้อ นู่น
ฮะ
พิงกำแพง
เมื่อกี้ใช้บ่อยนะ
อืม เร็วๆ กอด กอด เธอไม่ได้สระผมใช่ไหม
โอ้ลืมนิดหน่อยอ่ะช่วงนี้มันมีเรื่องไงมันรีบ
เธอไม่สระผมหืม <laughs> เขาอยากโดนกอดบ้างอะได้เปล่า
ได้เลย เออให้ก่อนหรือเปล่า
ให้สิ
แต่ว่าแต่ว่าล่าสุด
งุ ย ฮะ
เธอบอกว่าจะกอดต้องขออนุญาตก่อนไม่ใช่หรอ
ลืมไปแล้ว เขาไม่ได้พูด
ต้มได้ปะ
<clears throat> ต้องไงคะ
ใช้หม้อไง
กดใช้หม้อเหรอ ฟึบ
เนี่ยเห็นไหม
อุ้ยนี่ไง อุ้ยมันต้มท่อมอยู่จริงด้วยทุกคนดูดิ แค่นี้เหรอ อ๋อ แล้วก็กด อ๋อ อันนี้คือเรากำลังต้มท่อมอยู่นะคะ โอ้ คือเป็นอาชีพใหม่ของที่ออนท็อปนะคะ เธอมันต้มกี่ชั่วโมงนี่ หกเหรอ
ก็เปล่าทุกๆชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
น่าจะสามมั้ง
แล้วมันได้
ทุกๆชั่วโมงเอาไปขายทีนึงอ่ะ
จะบอกว่า เอ่อ ปอเนี่ยมีลูกชายคนนึงนะคะ ชื่อว่าวายุนะคะ นี่เลยค่ะ ใช่ครับ
หึ
ไป แล้วไปไหนอ่ะ ขึ้นเขาเหรอคะ
พาไปดูผี
มีผีด้วยเหรอ
ไม่เคยมาหรอ
จำไม่ได้
ใช่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เอ้า
แถวนี้แหละ ไม่เคยพาใครมาเลยนะตรงเนี้ย
อือฮึ แล้วเขาต้องทำไงอะขอบคุณเธอเหรอ ขอบคุณนะครับที่พาเขามาคนแรก
ไม่ต้อง
นะครับเขาซึ้งมากๆเลย
อ๋อ ซึ้งได้จริงมากเลยเหรอ
<laughs> สรุปยังไงอะเธอ เรื่องของเราสองคน
ฮะ บอกเลยนะว่าพีคมาก
ทำไม
พีคก็คือ ให้คำตอบไม่ได้
ทำไมอะ
เพราะมันยังไม่รู้ใจตัวเองเลยอะ
ตอนนี้เรา แอบแซบกันมาก่อนแล้วกันนะ
ประสบการณ์ใหม่จัดๆ
อือฮึดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน